ตรวจสอบความแรงของสัญญาณ สี่G บน ไอโฟน ทำยังไง ตามครูนายไปดูเลยครับ แตะที่ไอคอนโทรศัพท์ในแป้นตัวเลขนะครับ ให้เรากดเบอร์ตามนี้นะครับ ดอกจัน สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยม หนึ่งสองสามสี่ห้า สี่เหลี่ยม ดอกจันอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดโทรออกครับ มันก็จะแสดงเมนูบริการเครือข่ายของเรานะครับ ให้เรามาแตะที่ขีดสามขีด จากนั้นแตะที่ Service Call Info นะครับ ให้เราสังเกตที่เมนูที่เขียนว่า RSRP นะครับ อันนี้จะเป็นค่าความแรงของสัญญาณ สี่G นะครับ อย่างของครูนายจะอยู่ที่ลบหนึ่งร้อยห้านะครับ ซึ่งถ้าดูจากขีดที่แสดงบนตัวเลข สี่G ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นประมาณอยู่ สอง ขีดนะครับ ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นระดับความแรงของสัญญาณนะครับ แบ่งเป็น สี่ ขีดนะครับ ซึ่งค่าที่ใกล้ศูนย์มากที่สุดนะครับ ก็จะบ่งบอกว่าโทรศัพท์เราเนี่ยมีความแรงของสัญญาณ สี่G ที่มากนะครับ ส่วนของใครที่วัดออกมาแล้วได้ลบ ตัวเลขลบเยอะๆนะครับ เช่นมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นไปนะครับ ก็จะแสดงว่าคุณภาพของสัญญาณหรือความแรงของสัญญาณ สี่G เนี่ยมีน้อยนะครับ เราอาจจะอยู่ไกลกับตัวเสาสัญญาณหรือมีตัว บดบังสัญญาณนะครับ ก็ลองไปตรวจสอบกันดูนะครับ ของใครเป็นเท่าไหร่กันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกครูนายใต้คลิปด้วยนะครับ และสำหรับใครที่เห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็แชร์ให้ครูนายด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ